สวัสดีพี่น้องครับ ทาง YouTube นะครับ ที่ช่องระน้อยลำเพลิน Official ฟ้า สวัสดีจ้าซ้อ
เฮ้ย อย่ามาซ้อทอ
ซ้อรถบ้านเนาะ
ซ้อย่อ
เดี๋ยวเด้อ บ่ทันครบแปด
ทันได้ครบบ่ อันครบแล้วบ่ เด้อสิขึ้นไป
สีสวยมากเลย
เออ สีโอ๊กอ่ะ ไม่ใช่สีโอ๊ก สีอะไรวะ
เอาสักคันโซล่า
ฮะ
เอาสักคัน
โอ้ย จะข่อยสิเอาเงินไส แต่ข่อยสิหาเงินใส่งานบวชนี่ ข่อยจักสิหาไส ข่อยร้อนเงิน คือบ่เห็นบ่ ข่อยถ่ายคลิปดูจังหยังนี่ พอมีคนเบิ่งข่อย เจ้าบอกคนมาเบิ่งข่อยแน่
นี่ก็บ่เบิ่งคือกัน
มาอีกแล้ว เว้าอีก มาอีกแล้ว
ตามคิวนะครับ ตอนนี้คน
เว้าอีก มาอีกแล้วเด้ มาอีกแล้ว
เจ็ดคนอยู่ข้างใน
มุ้ยปวงหรอกบ่เนี่ย
เต็มรถอันเนี้ยบ่
เดี๋ยวกูถ่ายต่อมันสี ถ่ายต่อมันสีกันใส่ดีกว่าวะ
เออ กูอยากขึ้นรถแล้วป่ะ รองเท้าหน้าห้อง
ใจกว่าอยู่ เครื่องต่อเครื่องน่ะ
โอ้ย เป็นหยังเนาะ อัดกันอยู่พุ่น
สามมือก็บ่หมดน่ะ
มีประตูทางเดียวบ่ลูกพี่ ประตู มีประตูทางเดียวบ่ เอาฝากจะข้าวแน่ เอามัน
จ้า
เอาของไปแป๊บนึง
จ้า อันนี้พ่อ
เอาฝากกุญแจมาให้ไหม
เอากุญแจมา เต็มอาญะ บ้านหลังเล็กๆ นะคะ อบอุ่นไปด้วยความสุขนะคะ โอ้ ดีใจ มีคนมาชมบ้านใหม่
แอร์บ่ได้แอร์
ขึ้นได้จังมาละค่ะพี่น้อง ยัดกันแล้วสี่คนแล้วถึงหัน
เดี๋ยวพ่ายจะทำเสริมแหน่อีกสองรอบนั่นเนาะ
นี่ลูก ขออนุญาตขึ้นบ้านนะคะ
โอ้ย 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 โอ้ย
เดี๋ยว
มันจะหักไหมเนี่ย
สมหญิงอย่าเพิ่งขึ้นมาลูก สมหญิง
โอ้ย คือสวยแท้ พื้นก็งามแม่
สมหญิงจะขึ้นแล้ว
ลงมาบ่เนี่ย เจ้านั่นลงมาก่อน เปิดไปแอร์
โอ้ เครื่องทำน้ำอุ่นก็ใส่ได้
ใส่ก็ปิดแน่
เป็นได ได้อาบน้ำใส่ เป็นจังได๋ อยู่บ้าน เป็นไดบ้านเงียบ แรงด้วย
จ้าแม่
ออกมาอีหางมา
ป้าครับ เปลี่ยนคิว
มาเปลี่ยนคิว
มา มา
มีห้องน้ำคือกันล่ะครับ
เออ กะสิมีคือของเฮาเหรอพ่อ
ครับ แม่นตัว
นั่นอยู่มาพ่อ มาพ่ออยู่
ป๊าด คือใหญ่แท้ว่า
เปลี่ยนคิวค่ะ เชิญพี่ร้านน้อยค่ะ คิวต่อไปค่ะ
เอาเชิญตามสบายครับ ยูทูบเบอร์ครับ
ก็ดีพูดแล้วเนาะ แอร์จัก BTU
แอร์ 9,000
แอร์ 9,000 เว้าห้องซ้ำนี่ใส่ 9,000 BTU พุ้นติเดี๋ยวนี้ อ๋อ มันเริ่มต้น 9,000 หรือเปล่า มี 7,000 ไหม
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับ
พอดีเนาะ
สนใจ สนใจกะติดต่อได้เด้อ
คันมาหลายคน พอดีนั่ง พอดีนั่งสี่คน สี่คน
ทำเป็นนอนก็ได้
โอ้ถ้าไปนอนก็ได้
ลดลง
ตื่นคืนเล่นไพ่ก็ได้
ยังก็
ได้เบิด
ขออนุญาตด้วยจ้าสอนเนาะ
อุ้ยมีไมโครเวฟด้วยเหรอ
ไมโครเวฟตู้เย็นครับมีหมดเลย
ของไอฮอตมีไมโครเวฟบ่
แม่น
ตู้เย็นก็มีเหรอ
ตู้เย็นก็มี
อุ้ยอ่ะคือดีแท้
ครับฉลองขึ้นไปไหมได้เมื่อขึ้นนึงแล้ว
อันนี้อีหยังนี่ลูกพี่นี่
อันนี้ไฟครับ ตรงไฟตรงแบตมันดู
โอ้เบิ่งแบตว่าแบตมันซำนี่ซำนี่
แบตมันสี
เป็นปลาพ่อแกเหรอวะเนี่ย
อันนี้อีหยังเนี่ย
อันนี้ตัวนี้เปิดใส่แล้วทุกระบบ คือเปิดตัวนี้ใช้ได้ทุกระบบไหมตัวเดียว ใช้ได้ทุกระบบเลย
เมื่อเท่าไหร่ก็
ราคากล่องเนี้ย350,000
350,000
แต่ว่าผมทำอะไรเยอะแยะเพิ่มเติมทั้งตู้ทั้งอะไรมันก็เลย400,000กว่า
400,000กว่าบาท
460,000
ผู้ใดเห็นแต่มือ
ผู้ใดเนี่ยสวัสดีครับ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 
โอ้สื่อทุกสื่อมาอยู่นี่นะทุกคน โอ้ยคือดีแท้
พี่ไล่จะได้
เอาคือโยมแย่ๆโอ้ยอยากได้ก็ยังสิไปใส่ใส่ล่ะ
เดี๋ยวรถขึ้นโยมรถขึ้นโยม
ใส่บ่ได้
รถขึ้นโยมรถขึ้นโยม
มาทายทั้งพี่เด้อ
ถ้าสิหาเงินใส่ซื้อแต่รถเก๋งกับบ่มีเงินผ่อนอยู่
โอ้ยข่อยสอบรถคันนี้เดียวก็ได้
พอดีต่อลูกมานำแม่เป็นงานมาก่อน
ต่อเบิ้งมาครับ
ใช้เป็นของหนักไปหน่อยขออนุญาตนะครับ
น้ำก็
อ๋อเป็นแบบนี้มันเป็นพลาสติกเหรอ อ๋อ
ระบบไฟแบตเตอรี่นะครับ
งามสวยงาม
620
โอ้งามงาม
แอมป์นะครับใช้ได้ 3-4 วันเลยนะครับ
งามอีหลีงามอีหลีผุนไม่หอกกระจกอยู่ข้างหน้าก่อนสิลง แต่งหน้าเลยอยู่เทิงนี่บ่ต้องย่านเลยหน้าฝนนี่เนาะ
มีไมโครเวฟมีตู้เย็น
ว่าแต่เขาหลังเวทีได้แต่ว่าหลังเวทีก็บ่ต้องห่วงหรอกเพราะว่ามาแล้วก็สิมาก่อนหมู่อยู่แล้ว
มันหาเรื่องมองได้
แม่นเพราะว่าเฮา
มันเรียกมองได้
เฮานอนในนี่อยู่แล้ว เออ มาก่อนหมู่เลือกหม่องเลย
ถ่ายคลิปแข่งแย่ไล่มันเจ้า
ไมโครเวฟอายุเซเว่นเบิด
โอ้
ก็จะเป็นตู้เย็นไมโครเวฟบ่ใส่เลยเซเว่นอย่างเดียว
โอเค
ดีอะเหมือนมาหลังนึงเลย
ใช่
แล้วเอา
พอมาแต่ใส่เนาะ
ดี
โอ้โห
โอ้ยโอ้ย
จักมืออย่าปากจะของเงี้ยซะได้มาอย่างอยู่
แบต3วันครับ3วัน
ตัวนี้แบตตัวนี้สิใหญ่ใหญ่กว่า
สองเท่าสองเท่าของรถเท่าของรถเท่า
เขาใส่หลายของ
ได้วันกว่าๆแต่ว่าอันนี้ได้เกือบ3วันเลย
3มื้อเลย
ต่อการชาร์จหนึ่งครั้งแมนครับ
เพราะว่า
แบตลูกใหญ่กว่าอันนั้นของเฮา300
อันนี้600
600
สิหลายกว่านะเพราะว่ามีตู้เย็น
ตู้เย็น
ไมโครเวฟอีก
เหมือนด้านข้างจะออกมาได้ด้วยนะนี่
กันแดดกันแดดกัน
เป็นไฟป่าดิไฟป่ากดหันเลยกดรีโมทวิ่งมาแมนครับ
คนที่มองเนี่ย
แมนครับ
โอ้
รีโมทก็ได้แม่นนวลก็ได้เห็นบ่แม่นนวลมือหมุนสิมี
แต่ว่าถามอีกอย่างหนึ่งมันหนักเท่าไหร่
อ๋อ
เบาครับโค้งนี้บ่ได้หนักเลยครับ
900 ถึง 1 ตันบ่เกินนี้
เฮาเคยแลน120 140ที่แน่เนี่ยเท่าไหร่ป่ะเนี่ย
ผมก็แล่น120 140กัน
แม่นครับ
แม่นบ่
รถผมแม่น
แต่เวลา
มันสีนวงแค่ตอนออกตัวแค่นั้นเอง
ทำความเร็วนะ
มันสีนวงแค่มันสีนวงแค่ตอนออกตัว
ความรู้สึกสินุ่งๆแค่ตอนออกตัวแค่นั้นเองพอออกตัวไปก็คือรถห้องปกติ
อารมณ์ประมาณรถแก่ของธรรมดา
ครับคือห้องบรรทุก
บ่มีตีลม
แต่ว่าตัวนี้
มันเห็นมันรูลม
สิตีล่มรูตัวนี้มันสิตีล่มกว่าของไอ้ฮอตหน่อยหนึงเพราะว่าตรงมันกลาง
ผมมันจะเป็นแบบหัวเครื่องบินไง
เออหัวเครื่องบินมันจะเป็นหัวจรวด
เอาใส่มาด้าสองได้อยู่บ่
ได้ครับ ได้ครับ ไปเอามาไหนครับกดใส่เลย
มันมีแต่มาด้าสองเฮ็ดได้หั่น
เอาพี่น้องผู้ใดสนใจนะครับ ติดต่อได้ทางฮอดดี้นะครับผมผู้แทนจำหน่ายนะครับผม
เอเจนต์เอเจนต์
บริษัทคิงแคมปิ้งนะครับบริษัทอยู่ที่หนองบัวลำพูนะครับ
ครับคือวันน้ำโชคแคมปิ้ง
น้ำโชคแคมปิ้งคือเขียนซื้อลูกใส่ซื้อ
โอ้
บริษัทที่บริษัทคือบริษัทคิงแคมปิ้ง
มองเดียวกันบ่นี่
ของเดียวกันครับ
มองเดียวกันมองเดียวกัน
นี่แหละไปป้ายยาเราไป
โอ้ยเอามาด้าสองมาเฮ็ดให้แหน่
มาด้าสอง
ลงทุนจัก50,000ได้บ่
ขั้นดำห่วยมันแม่นแต่นี่ก็ยังได้ปลายางได้เดี๋ยวไปเพิ่มพลังให้มันอีก
ประยางนา
เอานี่นี่ลายต่อไปนะครับ
พยายามเลย
นี่เลยยู
เอาแม่พี่
ฮะ
เอาแม่เขามีสีขาวสีดำแล้วเขาสีส้ม
กะสิใส่กันใส่สีแดงนี่ใส่รถนี่มาด้าสองคันแดงนี่ ลงทุน50,000
ที่ไปแก้วลูกบ่วงรอนี่มา
เพลงแดงมันมีสำนีเนาะบ่มีรถใหญ่คือเพิ่น
แม่อย่าทำแม่ แม่
มันเอาอีหยังไว้ข้างในมันเป็นอีหยังเนี่ย
ผมลาตัวนี้
บ่อันไหนอันไหนยัดไว้เห็นไหม
บ่มียัดมีแต่ผมแท้
เอาแต่ก้อนอีหยังก้อนโคโลอยู่นี่
อะไรยี่ผม
โอ้
โอ้
ย
พี่น้องเบิ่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 งแล้วเห็นหนู
บ่ฮู้ว่าเพิ่นเฮ็ดจังไดแหมตั้งแต่หมอลำมาเฮาก็บ่เคยยี้เนาะ
โอ้ยจังหวะ
แนว
บอแล้วมาเกิดแต่เป็นบอแล้วมาบ่ค่อยยี่ผมถามเนี่ยสิไปยี่จังไดถามเนี่ยไอ้ถามจากจี้จากใจเนี่ยเถอะ
อีฝ่ายมันคือบ่เฮ็ดจังซี่ฝ่ายเออเอาพี่น้องพอกันคลิปหน้าครับ
เอามาหยุมหัวเฮาเล่นแล้วก็ไปได้อพี่น้อง